โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนครับผมมาเรามาอยู่หน้าเกมนะครับผมนะมวยไทยนะครับผมนะของค่ายพีจีนะจ๊ะเออ มาเราจะผ่านมาเราจะผ่านมาดูกันเอาไว้นะครับผมคุณผู้ชมนะครับมาวันนี้มีโปรนะครับผมนะฝากห้าสิบเก้าบาทนะครับผมรับไปเลยพี่นะสองร้อยบาทเต็มๆนะครับผมนะเออ อะไรนะฝากห้าสิบเก้าบาทนะครับผมรับไปเลยพี่นะสองร้อยบาทเต็มๆนะครับผมมาเราจะผ่านมาเราจะผ่านมาดูกันเอาไว้นะครับผมนะคุณผู้ชมมา โอ้โหตะกี้เนี่ยผมเล่นขานไวนะครับผมนะ โอ้โหแหนกช้าเอ้ย ตะกี้เนี่ยผมเล่นขานไวตอนนี้แหนกช้าอีกแล้วกูโอ้โหได้แล้วนะแหนกได้แล้วนะฝากห้าสิบเก้าบาทนะครับผมนะรับไปเลยพี่นะสองร้อยบาทเต็มๆนะครับผมคุณผู้ชมมา จัดไปพี่มา เย่มาว่ะ มาว่ะมวยไทยนะครับผมคุณผู้ชมมา โอ้โห จัดไปพี่มานี่ พันสามร้อยหกสิบห้าบาทนะครับผมคุณผู้ชมครับมา ไปต่อนะครับผมคุณผู้ชมมา มายังไงจ้าคุณผู้ชมมา นี่ scatter มาไหมจ้า scatter มาแล้วจ้า โอ้โหเอาเลื่อนว่ะโอ้โห มายังไงจ้าคุณผู้ชมมาโอ้โหไฟนะครับผมนะ มีมาอีกแล้วนะครับผมนะเออโอเคคุณผู้ชมครับผมนะ เวลาในเวทตรงครับผมนะไม่มีคำตอบไม่ต้องทำถึงครับผมรับนะคำรับผู้เลยด้วยนะจ๊ะอีกอย่างหนึ่งนะพี่หนึ่งบาทสองบาทก็ฝากได้นะครับผมถอนง่ายนะครับผม มาจัดไปพี่มายังไงก็เราต้องสู้ต่อไปนะเจ้าโหได้กำไรมาสองพันแล้วนะครับผมนะเออผมฝากห้าสิบเองนะครับผมนะ เออ นี่ ห้าร้อยหกสิบบาทเอาเลื่อนมายังไม่จดสักทีนะครับผมคุณผู้ชมมา จัดไปเลยพี่ สามพันเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผมคุณผู้ชมมา โอ้โหได้กำไรมาห้าพันแล้วนี้เอาเลื่อนนะครับผมนะมวยไทยนะครับผมของค่ายพีจีนะจ๊ะคนดูนะ จัดไปพี่โอ้โห หนึ่งพันสองร้อยสามสิบบาทมาดิ ยังไงยังไงเราต้องสู้ต่อไปนะจ๊ะคนดูมา เอาเลื่อนเอาเลื่อนนี่ พันสองร้อยสามสิบนะครับผมคุณผู้ชมมา ยังไงจ้าคุณผู้ชมมาดีโอ้โหสุดท้ายเป็นยังไงครับผมดูกันเอาไว้นะครับผมนะ โอ้โห เยเดอร์วายเต็มแถวนะครับผมนะวายเต็มแถวนะครับผมมวยไทยนะครับผมเอาเลื่อนนะครับผมมา นี่ มามวนกันเอาไว้นะครับผมนะ มาไหมจ้า scatter มาไหมพี่ scatter มาเฉย ต้องดูจังหวะดีๆก่อนนะครับผมคุณผู้ชมครับผมนะเออไกด์นายแตกดีไกด์นายปั่นสดนะครับผมต้องดูกันดีๆนะครับคุณผู้ชมมา ไม่งี้เอาเลื่อนมาดีครับ จัดไปพี่มาไปกันยาวๆเลยพี่มาโอ้โหเอาเลื่อนแบบนี้แหละมา สวยที่สุดโอ้โหสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับผมคุณผู้ชมมา ไปต่อนะครับผมคุณผู้ชมมายังไงจ้าเออเฮ้ย สองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะครับผมคุณผู้ชมมา ไม่ ดูกันเอาไว้นะครับโอ้โหสามร้อยสิบห้าบาทนะครับผมคุณผู้ชมมา จัดไปพี่มา ถ้าเส้นในพงพอแล้วนะจ๊ะโอ้โหได้กำไรมา เก้าพันเก้าร้อย กว่าพี่นะโอ้ใช้เวลาผมไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับผมคุณผู้ชมเอาเลื่อนจากมาพี่น้องมา มาดิครับเอาเลื่อนแบบนี้แหละมาผมชอบนะครับผม พันสองร้อยหกสิบบาทโอ้โหได้กำไรเยอะแยะนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะ ถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์เข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนครับผมมาจัดไปเลยพี่มาไปกันยาวๆเลยนะครับผมนะเออถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์เข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนครับผมมา สวยจัด นี่ เอาเลื่อนเอาเลื่อนนะพันเจ็ดร้อยสามสิบสองบาทนะครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยว เจอกันคลิปใหม่นะครับผมนะเออ bye bye ครับผมนะ จะ see you กันนะครับผมนะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ๊ะ โอเคถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์เข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะเออมันต้องดูจังหวะดีๆก่อนนะครับผมนะมันต้องดูเวลาดีๆก่อนนะครับผมนะมวยไทยของเรา เจอกันคลิปใหม่นะครับ